ที่สุดแห่งความมั่นคงและโปร่งใส Nu Skin คือบริษัทขายตรงแถวหน้าของโลกที่ก่อตั้งมานานกว่า 25 ปี ในเกือบ 50 ประเทศทั่วโลก เป็นบริษัทมหาชนที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์ก ได้รับการจัดอันดับความมั่นคงทางการเงินสูงสุดในระดับ 5A1 โดยสถาบัน Dun and Bradstreet ที่สุดของบริษัทขายตรงโลก ท่ามกลางบริษัทขายตรงมากกว่า 60,000 บริษัททั่วโลก Nu Skin คือ1ใน 11 บริษัทที่มีรายได้ต่อปีมากกว่า 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ไม่เพียงเท่านั้น Nu Skin ยังได้รับการยกย่องจากนิตยสาร Forbes ให้เป็นหนึ่งใน 100 บริษัทของสหรัฐอเมริกา ที่น่าเชื่อถือสูงที่สุดอีกด้วย ที่สุดแห่งแผนปันผลตอบแทน Nu Skin เป็นบริษัทขายตรงที่จ่ายผลตอบแทนสูงที่สุดอันดับหนึ่งในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์ก โดย Nu Skin จ่ายผลตอบแทนไปแล้วกว่า 6,000 ล้านเหรียญสหรัฐทั่วโลก ที่สุดแห่งบริษัทและทีมผู้บริหาร Nu Skin ได้รับรางวัล American Business Award ซึ่งเป็นรางวัลอันทรงเกียรติเทียบเท่ากับรางวัลออสการ์ในฐานะทีมผู้บริหารที่ดีที่สุด และบริษัทนวัตกรรมยอดเยี่ยม ที่สุดแห่งผู้นำด้านการต่อต้านความชราของโลก Nu Skin ได้ร่วมมือกับสถาบันวิจัยยีนชั้นนำของโลก และได้ครอบครองเทคโนโลยีที่ไร้คู่แข่งอย่าง ageLOC ลิขสิทธิ์หนึ่งเดียวที่เข้าจัดการกับต้นตอลึกสุดของความเสื่อมชรา ทั้งภายนอกและภายใน หลังเปิดตัว ageLOC Transformation เพียง 9 เดือน สินค้าขาดตลาดยอดขายพุ่งทะลุ 6,000 ล้านบาททั่วโลก และได้รับรางวัล American Business Award ในฐานะผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ดีที่สุด ที่สุดแห่งทีมวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ด้วยสถาบันวิจัยและพัฒนาถึง 3 แห่ง ครอบคลุม 2 ซีกโลก พร้อมด้วยนักวิทยาศาสตร์ประจำกว่า 125 ท่าน พันธมิตรร่วมวิจัยอีกกว่า 150 สถาบัน และคณะที่ปรึกษาระดับโลกอีกมากมาย และนี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ Nu Skin ได้รับรางวัล American Business Award ในฐานะ ทีมวิจัยและพัฒนาที่ดีที่สุดแห่งปี และก่อเกิดผลิตภัณฑ์คุณภาพระดับโลกตามมานั่นเอง ที่สุดแห่งผลิตภัณฑ์และเทคโนโลยีระดับโลก ด้วยกระบวนการวิจัยและผลิตที่เข้มงวดทำให้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร และผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณของ Nu Skin เป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพที่เหนือคู่แข่ง ยืนยันด้วยผลการศึกษาทางคลินิกและสิทธิบัตรมากมาย ถูกตีพิมพ์ในเอกสารอ้างอิงทางการแพทย์ ได้รับเลือกให้เป็นผู้สนับสนุนตัวแทนนักกีฬาโอลิมปิกอย่างเป็นทางการในหลายประเทศ ตลอดจนรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย ไม่เพียงเท่านั้น Nu Skin ยังครอบครองนวัตกรรมสิทธิบัตรอย่างเครื่อง Biophotonic Scanner ที่ทำให้การเสริมอาหารวัดผลได้โดยไม่ต้องเจาะเลือด ตลอดจนเครื่องมืออัจฉริยะที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยใน 10 นาทีอย่าง Galvanic System อีกด้วย ที่สุดของวัฒนธรรมแห่งความดีเพื่อสังคม Nu Skin ได้ก่อตั้งโครงการช่วยเหลือสังคมมากมาย อาทิโครงการ New Rich the Children ที่ช่วยเหลือเด็กขาดแคลนสารอาหารทั่วโลก ด้วยการบริจาคข้าวไวตามิลไปแล้วกว่า 200 ล้านมื้อ โครงการช่วยเหลือการผ่าตัดหัวใจเด็กที่มีความผิดปกติ และอีกหลากหลายโครงการที่เกิดขึ้นในทั่วทุกมุมโลก ที่สุดของจรรยาบรรณธุรกิจ นูสกินประเทศไทย ได้รับรางวัลหลายปีซ้อนจากสมาคมหอการค้าไทยในฐานะ บริษัทขายตรงจรรยาบรรณดีเด่น และรางวัล Q-Mark หรือรางวัลคุณภาพด้านการบริการ ซึ่งตอกย้ำความสวยงามของธุรกิจ นูสกินได้เป็นอย่างดี ที่สุดของอิสรภาพที่ไร้ขีดจำกัด นูสกินคือธุรกิจที่สร้างรายได้แบบไร้พรมแดนในเกือบ 50 ประเทศทั่วโลก และได้พิสูจน์ความมั่งคั่งที่ไร้ขีดจำกัดด้วยการสร้างเศรษฐี รายได้มากกว่า 40 ล้านบาทแล้วกว่า 700 บัญชีรายชื่อทั่วโลก และในประเทศไทย มีเศรษฐีเงินล้านเกิดขึ้นแล้วมากกว่า 400 บัญชีรายชื่อ
เงินและเวลาคือสองสิ่งครับที่ทุกคนต้องการในชีวิตครับ แต่มันมักจะไม่ค่อยมาพร้อมๆกัน บางคนทำงานหนักครับเพื่อให้ได้เงินมากขึ้น แต่สิ่งที่เขาต้องสูญเสียไปก็คือเวลา
มีคนหลายคนถามหนิงว่าอายุเท่านี้ประสบความสำเร็จได้เร็วมากเลย เขาผ่านมาตั้ง 40-50 ปีเขายังไม่ได้ขนาดนี้นะคะ คือเราก็ต้องย้อนกลับมาว่าณวันนี้เนี่ยความสำเร็จไม่ได้ถูกจำกัดมาว่าต้องเท่าไหร่ เราสามารถที่จะกำหนดมันได้ และเอาจริงเอาจังกับมันได้
นูสกินเนี่ยนะคะสามารถให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากได้ ถ้าอุปสรรคที่คุณเจอเนี่ยยิ่งยิ่งใหญ่มากแค่ไหน คุณรู้ไว้เลยนะคะว่าความสำเร็จของคุณน่ะจะยิ่งใหญ่กว่านั้นขึ้นไปอีกมาก
นอกจากอิสรภาพของรายได้ที่ไร้ขีดจำกัด Nu Skin ยังมอบทริปท่องเที่ยวระดับ VIP มากมาย เพื่อร่วมเฉลิมฉลองทุกก้าวความสำเร็จของคุณ ตลอดจนเติมเต็มความฝันของคุณ และคนที่คุณรักให้เป็นจริง และนี่คือที่สุดของเหตุผลที่ตอกย้ำว่า Nu Skin คือโอกาสที่ดีที่สุดของคุณ หากคุณมีฝันกล้าตัดสินใจ และลงมือทำอย่างทุ่มเท คุณก็พร้อมที่จะคว้าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ใน Nu Skin ได้อย่างแน่นอน